มีอะไรจะชี้แจงไหมพี่
คือโยว่ามันคงเป็นช่วงเวลาที่แบบช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมของการแชร์แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่แชร์ออกไปเนี่ยกลับโดนตัดต่อไปแล้วก็ทำเป็นว่าเหมือนโยเนี่ยคือตัวต้นเรื่องในการที่เขียนทั้งเรื่องนี้มาทั้งหมดวันนี้ก็มีหลักฐานมาให้ดูค่ะว่าเว็บไหนเนี่ยที่แชร์ไปคนแรกแล้วไปตัดคำพูดของโยออกไปตัดคำพูดของคนที่โยแชร์ออกมาเลยกลับกลายเป็นข้อความกับข้อมูลที่มันผิดเรื่องของความเป็นจริงซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่โยแชร์เนี่ยคือโยแชร์ในเรื่องของภาพ ที่โยแชร์ภาพนะคะเวลาคุณแชร์จากเฟซเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าโอเคมีภาพมาคุณแชร์ต่อมันก็จะขึ้นบุคคลที่คุณแชร์ด้วย เรื่องราวที่โยเขียนเนี่ยนะคะโยเขียนว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยต้องย้อนไปก่อนว่าเมื่อวันจันทร์ในเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวโยเป็นคนแรกๆในเฟซนะคะที่เป็นคนแชร์เรื่องนี้แสดงความเสียใจและบริจาคผ่านยูนิเซฟก่อนเป็นท่านแรกๆเลยและโยก็แชร์เรื่องราวตรงนี้ต่อไปอีกให้กับเพื่อนๆคนอื่นเพื่อนคนอื่นก็เลยแชร์ภาพต่อ อันนี้คือยังไม่ใช่ภาพที่พูดถึงนะคะคือภาพที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวจริงๆจนมาถึงวันอังคาร ตอนเช้าเนี่ยโยก็ไม่เห็น คุณพัชรินเนี่ยแชร์เรื่องนี้มาคุณพัชรินเองก็เป็นคนที่เขาอยู่ในกลุ่มของจิตอาสาค่ะช่วยสัตว์มาหลายปีมากๆเขาก็แชร์ข้อความของเว็บไซต์อันนึงขึ้นมานะคะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับภาพที่เป็นการบูชายัญมันจะเกิดขึ้นทุกๆ5ปีซึ่งจริงๆเรื่องนี้ที่โยแชร์เพราะว่าโยเคยแชร์มาก่อนคนแรกประมาณ3เดือน4เดือนที่แล้วนะคะถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซก็จะเห็นแต่โยไม่ได้แชร์ใน Instagram โยแชร์ในเฟซไปก็เหมือนกับเราอยากทราบความคิดเห็นนะคะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างในตอนนั้นยังมีใครที่เชื่อในเรื่องการบูชายัญอีกไหมเพราะเราสูญเสียชีวิตสัตว์ที่ 500,000 ตัวณเวลานั้นมันยังไม่มีเรื่องราวของ earthquake อะไรต่างๆแต่ความเชื่อของคนเนปาลคือเชื่อในเรื่องของความโชคดีในสิ่งที่เราจะได้ทำคราวนี้พอโยมาอ่านตรงนี้โยเห็นแค่ข้อความหัวตอนแรกนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือไม่ได้มีเขียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับบาปกรรมตามสนองหรืออะไรทั้งสิ้นตามที่สื่อ ได้ไปนำเสนอนะคะภาพหัวของที่โยแชร์ไปเนี่ยซึ่งคุณพัชรินเนี่ยเขียนแค่ว่า comments and result นะคะคือเขาต้องการคำแนะนำและใครที่มีข้อมูลดีๆที่จะมาบอกเขาในเรื่องนี้บ้างถ้าคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงโยก็เลยแชร์ต่อและโยเขียนในมุมมองของโยที่ว่ารู้สึกสลดใจถ้าข้อความได้อ่านจริงๆนะคะรู้สึกสลดใจในการที่ต้องสูญเสียทั้งสองเรื่องในเวลาที่ติดกันเรื่องนึงอาจจะเป็นเรื่องที่จริงๆไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ คราวนี้คนที่นำไปแชร์ต่อ นำไปแชร์ว่าโยสาปแช่งเหมือนกับโยพูดว่าขอให้กรรมตามสนองเขาอยากทราบว่าตรงไหนที่โยเขียน นะคะการเปิดหัวข่าวของคุณมีข้อมูลของโยหรือเปล่าหรือคุณเปิดหัวข่าวในเว็บเพื่อเรียกคนให้มาอ่านและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง คราวนี้ถามว่าทำไมถึงไม่ออกมาแก้ข่าวเพราะโยมองว่าวินาทีนี้คือเราต้องช่วยเหลือก่อน ช่วยเหลืออย่างแรกจะช่วยเหลือสัตว์จะช่วยเหลือคนในเวลานี้คือสัตว์ไม่มีความจำเป็นแล้วที่ต้องมาช่วยเหลือนะคะต้องช่วยเหลือคนก่อนไม่ได้เอาออกมาเพื่อที่จะต้องการมากันกระแสว่าโหยห้ามไปช่วยเหลือเนปาลณเวลานี้นะเพราะพวกเขาทำบาปทำกรรมมาเราตัดสินไม่ได้นะคะและตัวโยเองไม่เคยมีทางเขียนในเรื่องกรรมเด็ดขาดตัวเองเป็นคริสเตียนนะคะเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถพูดได้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่เราสามารถพูดได้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันเป็นเรื่องบาปอย่าทำเลยในขณะที่เรามีความเชื่อว่าทำแล้วจะได้มาซึ่งความโชคดีซึ่งมันพิสูจแล้วว่ามันไม่จริง นี่คือสิ่งที่เราพยายามแชร์แค่นั้นเองส่วนในเรื่องอื่นๆที่คนนำไปเขียนนำไปกล่าวหาโยต่างๆใครที่เป็นคนแชร์คนแรกต้องรับผิดชอบ
แสดงว่าพี่โยจะดำเนินคดีหรือว่ายังไงครับ
จากเว็บแรกๆที่ได้โพสต์นะคะมี2เว็บอะค่ะที่โพสต์ไปแล้วก็ตัดต่อคำพูดของโยคือตัดต่อคำพูดของคุณพัทรินด้วยโดยการที่นำแค่รูปภาพมาแล้วก็เอาคำพูดของโยในต่อไปเลยโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าเนื้อเรื่องที่เขาแชร์คือเรื่องอะไร
ได้มีติดต่อทางเว็บไซต์นั้นไปหรือยัง
ยังค่ะยังเดี๋ยวจะรอที่แถลงวันนี้
จะดำเนินคดีเหรอคะหรือว่ายังไง
คืออยากทราบอย่างเดียวค่ะว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรอ่ะในขณะที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องเดือดร้อนตอนนี้ก็มีอยู่มากตัวเองรับงานนี้มาเพื่อที่จะมาช่วยการกุศลนะคะแล้วไม่เคยมีความคิดที่ว่าเรารักสัตว์ แล้วเราจะต้องเกลียดคนแล้วเราต้องไม่ช่วยเหลือคนโหดูเป็นคนใจร้ายมากนะมนุษย์คนนี้ในขณะที่จริงๆทำตัวเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมมาตลอดแต่ในความจริงคือคนในเว็บเนี่ยพยายามโจมตีเราในเรื่องอะไร แล้วก็มีอยู่แค่2ท่านที่เข้ามาโจมตีโยถึงใน Facebook คนอื่นๆเนี่ยอ่านแล้วเขาเข้าใจจริงๆว่าเจตนาของโยคืออะไรทั้งสองท่านนี้มาโจมตีโยในเฟซ โยดำเนินคดีนะคะในทุกข้อความแน่นอนเพราะว่าโยถามกลับไปว่าถามคำนึงว่าคุณโจมตีโยเนี่ยคุณช่วยเหลืออะไรบ้างในเรื่องของเนปาลการที่คุณแค่แชร์ Pray for Nepal เนี่ยแต่คุณไม่บริจาคเท่ากับว่าคุณยังไม่ได้ช่วยนะคะ โยถามกลับไปถามว่าขอดูสลิปการช่วยเหลือมีไหมแต่ของโยมีนะและโยช่วยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าคนพวกนี้ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยนะแต่เข้ามาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเพื่อที่ต้องการทำลายล้างเท่านั้น
หลังจากนี้จะจัดการยังไงครับจะติดต่อเขาไปเพื่อพูดคุยเรื่องเคลียร์
โยว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้จัดการข้างขอว่าช่วยก่อนนะคะช่วยเหลือคนก่อนค่ะและอย่างอื่นๆจะตามมา
แต่
พี่โยเรียกว่าซวยไหมคะทั้งที่แบบมีเจอ่ะ ลงบันทึกประจำวัน
ถึงขั้นลงบันทึกประจำวัน
หลังจากนี้จะทำค่ะหลังจากที่แถลงแล้วอะ
อืม ส่วนตัวพี่โยถ้าเกิดเขาทราบเรื่องอยากจะให้เขาจัดการยังไงหรือจะให้เขาขอโทษหรือยังไงครับ
ไปเห็นการแก้ของเขาแล้วนะคือเห็นเขามาลงในเรื่องข้อมูลเต็มๆโดยที่แบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่มันช้าไปแล้วป่ะ
อืม
โยว่าไม่ทันแล้วเนาะเพราะสิ่งที่เขาลงไปเนี่ยคือคุณลงว่าเป็นโยอะ เป็นโยเป็นคนเขียนนี้สิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งจริงสิ่งนี้เป็นเว็บไซต์เขียนนะคะแล้วก็เขาก็แชร์กันมาทีเป็นร้อยพันๆคนซึ่งตัวโยไม่ได้แชร์เรื่องนี้ด้วยต้องไปดูว่าเรื่องที่คุณพัชรินเขียนคือเรื่องอะไร ค่ะ
ถ้าเกิดเขามีการเข้ามาขอโทษพี่โยจะบอกว่า
โอเคไหมครับ
ไม่ต้องเดิน
ขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
อ๋อ
ทำให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
พี่โยเรียกว่าซวยไหมคะทั้งที่เราก็แบบมีเจตนาที่จะแบบว่า
ส่วนนั้นก็ต้องล่อง ยงว่าเอาเป็นว่าเราเจตนาดีนะเมื่อเจตนาดีทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองเรารักสัตว์อะแล้วเราก็ต้องรักคนด้วยเราช่วยเหลือทั้งเด็กและผู้ใหญ่เราไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าเราจะรักแต่สัตว์อย่างเดียว คนที่มีเมตตามันเลือกไม่ได้นะค่ะ
มีเครียดกับ feedback ที่เข้ามาต่อว่าหรือแบบอย่างงี้ไหมครับ
คนที่เข้ามาโจมตี
คือไม่มีนะคะเอาตามจริงเข้าไปดูที่ Instagram เนี่ยมีอยู่แค่2ท่านที่พูดถึงทาง Facebook ด้วยคนอื่นๆจะมีเข้ามาให้กำลังใจเดี๋ยวจะให้ดูในเฟซว่าเยอะแค่ไหนเพราะทุกคนจะรู้ว่าสิ่งที่เราเขียนจริงๆคืออะไรแต่พอสื่อเอาไปตีในเว็บแบบนั้นเป็นอีกเรื่องนึง
โอเค